ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เนี่ยผมใช้งานในเกมแนว เอฟ พี เอส เป็นตัวสลับปืนก็คือเป็นปืน
อืม สำรอง
เออเป็นปืนหนึ่งปืนสองจังหวะที่แบบต้องเล่นจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
บางครั้งมือไปโดนอย่างเงี้ยเออสะกิดขึ้นมาปุ๊บอ้าว
สกิด สกิดสกิดสกิดสิกิดสิ
ไอชิเตะ
<laughs> ความร้อนกับความแรงมาคู่กัน
ผมไม่อยากจะบอกเลยว่าอุณหภูมิสูงสุดที่ผมสัมผัสเขาได้เนี่ย
คือ
หกสิบองศา
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในช่องเกมจ๋า มายึดสตูห้องผมก็ขอสักหน่อยละกันนะ
<laughs> ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเกมจ๋าก็ไม่ต้องกดติดตาม
อ้าวกดหน่อยละกัน
<laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว
ครับผม
ROG Phone ห้า เอส
โปร
นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
ล่าสัตว์
เฮ้ย
ครับ
ล่าสัตว์ทำไม <laughs> เป็นเมาคลีเหรอ
มันมีโหมด
อ๋อ ROG Phone ห้า S Pro ก็เป็นรุ่นต่อยอด
ครับ
ของ ROG Phone ห้า ซึ่งในต้นปีเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย rog เขาจะขายปลายปี เพราะว่าเขาจะรอตัว
อืม
Snapdragon ที่เป็นตัว Plus ออกมานะครับ
ครับ
เขาจะได้ชื่อว่ามือถือที่แรงที่สุดในโลก แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆที่ ROG Phone เนี่ยออกมา สอง รุ่น
ครับ
รุ่นแรกก็คือ ROG Phone ห้า รุ่นที่สองก็คือ ROG Phone ห้า S นะครับ แล้วก็ในรุ่น ROG Phone ห้า เนี่ยมีอยู่รุ่นหนึ่งที่พิเศษมากๆ
ครับผม
ROG Phone ห้า
Ultimate
นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวสีขาว แล้วก็ตัวข้างหลังที่เป็นหน้าจอเนี่ย
ครับ
จะเป็นจอที่เป็นขาวดำด้วยนะครับส่วนตัวที่เป็น
ใช่
ห้า Pro เนี่ยก็จะมีจอสี
อืม
ส่วนตัว ห้า ธรรมดาก็จะเป็นแค่ไฟ อาร์ จี บี ที่เป็นโลโก้ rog เท่านั้น
ใช่ครับผม
นะครับ spec นะครับ คุณสามารถไปเปิด Google ได้ หรือว่าไปดูคลิปรีวิว
ได้
หรือว่าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่า feeling การใช้งานซึ่งจะเน้นเกมล้วนๆเลย
ครับ ได้
นะครับ แบงค์เอาไปทดสอบเกมมากี่เกมแบงค์
มาทั้งหมด สิบสาม เกม
<laughs> ตาเป็นไง
ตาจะบอดอีกแล้ว
<laughs> ฉันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ ตาเป็นต้อหมดแล้ว
ก็ทดสอบมาหนักหน่วงทั้งเรื่องของการเล่นเกมผ่าน
Wi-Fi ห้าจีเปิดพัดลม
อ่า
ปิดพัดลม
อ่า เปิดแอร์ไหม
เปิด
<laughs> น่ากด
ไม่เปิดก็ร้อนตาย
ผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์
ครับ
นะครับ เซอร์ไพรส์ทั้งสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับราคาก่อนไหม
ใช่ครับผมอ่ะ ได้เลย เชิญครับ
ROG Phone ห้า เอส เนี่ยนะครับมีทั้งหมด
ครับ
สาม โมเดล
อ่ะ
มีตัวธรรมดา
ครับผม
นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
มาพร้อมกับแรม สิบสอง กิก
อืม
และ Storage สองร้อยห้าสิบหกกิก
ห้าสิบหก
หรือถ้าเกิดว่าคุณมาใช้ตัวที่เป็นระดับกลาง แรม สิบหก กิก
ครับ
Storage เนี่ยให้มาจุใจเลยครับ ครึ่งเทราไบต์
โอ้โห ห้าหนึ่งสอง
ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห ก็ถือว่าได้อยู่
ส่วนตัวท็อปสุดที่ขายในบ้านเราก็จะมีแค่สีเดียวคือสีสี Phantom Black สีดำนะครับก็จะเป็น
นี่เลย
ROG Phone ห้า S Pro ตัวเนี้ยความพิเศษของมันคือ
โปร
หนึ่งละตัว Pro เนี่ยจะมีหน้าจอที่เป็น อาร์ จี บี อยู่ข้างหลังเป็นจอ
ครับ
display จริงๆ custom ได้
ครับผม
สอง เลยคืออุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องที่ใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีตัวพัดลม Aero Active Cooler ห้า มาให้ในกล่องด้วย
ครับ
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่
สุดท้ายคือเรื่องของตัว แรม
อืม
เป็นสมาร์ทโฟน Android ที่แรมเยอะที่สุดในโลก
ใช่
แรมที่เขาให้มาเท่าไหร่แบงค์
สิบแปดครับผม
Storage ครับ
ห้าหนึ่งสอง
นะครับ ก็ให้มาครึ่งเทราไบต์
ใช่
แรมเนี่ยก็ใช้ไม่หมดเอาใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
เยอะซะเหลือเกินนะครับ
ให้มาทำไมไม่รู้
การใช้งานเอาเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อ
อ่ะเชิญเลยครับ
ROG Phone มาเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ จุดเด่นของตัวนี้คือหน้าจอ หน้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกับ ROG Phone ห้า ROG Phone 5s เนี่ยนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling จากเดิมเท่าไหร่ครับแบงค์
สามร้อยครับ
ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์
ครับผม
เทียบกับตัว ROG Phone สาม ที่ผมกำลังถืออยู่นี้ ตัวนี้จะสว่างกว่า ROG Phone สาม ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าเยอะ
ถือว่าสว่างขึ้น แต่ว่าจอเนี่ยยังไม่ได้เป็น Adaptive นะครับ
<laughs> ครับ
สามารถที่จะ custom จอเนี่ยนะครับให้เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ ในกรณีที่คุณอยากให้มันประหยัดแบต
ครับ
หรือถ้าเป็นผม ผมชอบใช้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็สามารถปรับลดลงมาได้ หรือถ้าเป็นคนที่เล่นเกมติ๊งต้องบ้าๆอย่างแบงค์ไปเลย
อืม
ก็ปรับไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่มันจะไปเด่นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงซะมากกว่า
เออลำโพงดีมาก
นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ลำโพงดีที่สุดในโลก
ใช่
ในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันนี้ผมก็ยังยังหาตัวที่ดีกว่านี้ไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าถามผมนะ ลำโพงดังมาก
ดังที่สุด
ตัว แดก ที่ให้มานะครับ ในตัวของเขาเนี่ยนะครับ มีชิปเสียงมาให้
ครับ
นะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดผ่านลำโพง ไม่ว่าคุณจะเปิดผ่านหูฟังบลูทูธ ไม่ว่าคุณจะเปิดผ่านแจ็ค
อืม
สามจุดห้า มิล ทั้ง สาม ช่องทางนี้ถือว่าสุดทุกทาง
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งแจ็ค สามจุดห้า มิล ที่เป็น เอ่อ อนาล็อกอย่างเงี้ย เขาก็มี quad แดก
เอาไปเสียบ
มาให้
อืม
นะครับ มีชิปเสียงที่ช่วยขยาย มีชิปเสียงที่ช่วย extract ไฟล์ หรือ คือเอาง่ายๆว่าเรื่องของการฟังเพลงอะครับ ไม่ว่าจะฟังผ่านอะไรก็ตามแต่ สิบ สิบ หมด
ครับ
เรื่องของการเล่นเกมล่ะ
มาเลยเหรอ สวัสดีครับ แนะนำตัวกันอีกรอบ
เอ้ย ชื่ออะไรครับ
ผมแม็กผมแม็กเกมจ๋าครับ
เฮ้ย
ติดตามช่องด้วย
<laughs> โหมดที่เขาให้มาแบงค์มีอะไรบ้างหลักๆ
หลักๆที่ผมใช้คือ Air Trigger
กับ
Crosshair มีตัว Data Real Time
อืม
พวกนี้เนี่ยจะบอกพวกแบตเตอรี่ อุณหภูมิ frame rate อะไรต่างๆ เยอะแยะ
แบบเรียลไทม์
ใช่ครับ แล้วก็มี
เอาไว้แบบว่าคนที่แบบว่าซีเรียสเรื่อง frame rate
ใช่ครับ
เรื่องของโหมดที่ช่วยในเรื่องของการเล่น คือถ้าเกิดคุณต้องการ performance สุดๆก็มี
ครับ
X Mode ให้ ปรับได้
X Mode
ใน X Mode เนี่ยจริงๆแล้วมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เยอะมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูได้ในช่องแบงค์แล้วกัน
<laughs> ใช่ ครับ
นะครับ แบงค์น่าจะทำไว้แล้วปะ
อืม ยัง
เอา งั้น <laughs> เดี๋ยวทำเลย
ได้
เอ่อ X Mode ของ ROG Phone ห้า นะครับ มันปรับแต่งได้เยอะ
ครับ
คือปรับแต่งในเรื่องของโปรไฟล์
อืม
ปรับแต่งในเรื่องของ Air Trigger ปรับแต่งในเรื่องของ
ครับ
Performance ปรับแต่งในเรื่องของ ซี พี ยู ปรับแต่งในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี หรือว่าตัวจอ แอล อี ดี ข้างหลังเลยครับ X Mode ที่มันทำมาเนี่ย มันปรับแต่งได้เยอะมาก
ถ้าจะเจาะลึกนี่คือแบบทั้งวันยังไม่หมด
ทั้งวันยังไม่หมด คือผมเองเนี่ยดูไอตัวคู่มือที่เขาให้มาแบงค์
ครับ
ในเรื่องของ X Mode คือโอ้โหเป็นสิบหน้าสามสิบแปด
ใช่
หน้า
ครับ
คือพี่ปรับไปเลย พี่อยากปรับอะไรพี่ปรับไป
ตัวช่วยเล่นเนี่ยจะมี Air Trigger แยกนอกเข้ามาอีก สอง ตัว
อ่ะ
นะครับ มากับ Aero Active
ครับ
โดยในตัวของมันเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ จุด
อ่ะ มีตรงไหนบ้าง
ก็คือตรง Air Trigger ข้างบนตรงนี้
ครับ
แล้วก็มีข้างหลังตรงนี้เอาไว้สไลด์เอาไว้รูดเสานะครับ
ถ้าเป็นตัวธรรมดามันเหมือนจะไม่มีปะ
ไม่มีครับ
มัน มันจะมีแค่ตัว มีตัว Pro
ตอนนั้นมี ห้า Pro ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีใน ห้า เอส Pro
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ห้า Ultimate นะครับก็มีทั้งหมด
Ultimate ใช่ครับผม
สาม รุ่นที่มีข้างหลังมาให้
ใช่
แล้วตัวตัว Air Trigger เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
Air Trigger
บางคนไม่เคยใช้มือถือเกมมิ่งมาก่อน นึกไม่ออกว่า Air Trigger คืออะไร
Air Trigger เนี่ยคือมันเป็นเหมือนปุ่มเสมือนของหน้าจอนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดคุณอยากใช้งานปุ่มไหนในหน้าจอเนี่ย คุณสามารถมาเปิดตัว Air Trigger ปุ๊บ แล้วก็ตำแหน่งตรงนั้นอ่ะจะกดทดแทนด้วยปุ่มตรงนี้
ครับ
ครับผมก็ทำให้เล่นง่ายขึ้น
อืมเอาง่ายว่าถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกมันคือจอย
อืม
แต่เป็นจอยแบบ
ใช่
Force Touch อ่านั่นคือสิ่งที่ผมจะพยายามบอกได้ง่ายๆที่สุดแล้วนะครับ
ครับผม อืม ครับ
น้ำหนักตรงนี้ก็สามารถจะ custom ได้ บางคนกดแรง
ใช่
บางคนกดเบา
อืม
บางคนแบบชอบสไลด์แรง สไลด์เบาไป custom ได้นะครับ
ครับ ใช่
กับด้านหลังซึ่งมีเฉพาะในตัว S Pro
ครับ
ใน generation ปัจจุบันนะ มีเฉพาะ S Pro ด้านหลังเอาไว้ทำอะไรแบงค์
ด้านหลังเนี่ยมันเป็นตัวสไลด์
อืม
อันนี้เนี่ยเหมือนเวลาเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส อยากจะสลับปืนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นตัวลูกกลิ้งเมาส์อ่ะ
อ๋อ เออเออเออนึกออกนึกออก
เออสไลด์ฟึบฟึบฟึบ
หรือถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัว Aero Active Cooler
ครับ
ซึ่ง Aero Active Cooler เนี่ยนะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ
อืม
จะแถมให้เฉพาะในตัว ห้า เอส Pro
ตัวท็อป
ตัวท็อป ถ้าเกิดว่าตัวธรรมดาอย่างเช่นตัว
ครับ
ห้า เอส ที่เป็น สองห้าหก หรือว่า ห้าร้อยสิบสอง อ่ะ
อืม
จะไม่แถมให้ จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ตัดสินใจเอาเองนะ แต่แนะนำให้ซื้อนะครับ
ใช่ อืม
ตัวช่วยในเรื่องของการเล็งยิง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรานับในฝั่งของ เกมมิ่ง สมาร์ทโฟน เกมมิ่งโฟน อ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ทุกแบรนด์จะต้องมีเหมือนกันหมดคือตัวช่วยเล็ง
ใช่ครับ
ของ ROG Phone ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเขาคือมันจะสามารถ custom สี custom ตัว cross ได้
รูปแบบ
เขาเรียกว่าอะไรนะแบงค์ไอตัวช่วยยิงเนี่ย
Cross Hair
อ่า cross hair นะครับ ก็คือยิงหัวนั่นเอง
ครับผม เออ
ของ ROG Phone เนี่ยมันจะ setting สีได้ด้วยนะ
ได้ครับ มีหลากหลายสีด้วยกัน
อืม แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นตรงที่แบบบางแบรนด์ อย่างเช่นตัว Red Magic มันจะสามารถทำให้เห็นเขาเรียกอะไร
ครับ
เห็นศัตรูที่หลบอยู่ข้างหลังได้
อ๋ออืม
โหมดอะไรนะเขาเรียก
Hunting
เออ แต่ตัวนี้ไม่มี เออ
ไม่มีแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่โกง
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวช่วยในเรื่องของการเล่นเกม
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวไปดูได้ที่ช่องแบงค์เกมจ๋า
ครับ
คืออธิบายวันนี้ไม่หมด
ไม่หมดเยอะจริงๆนี่นี่แค่เรื่องแรกนะ
บอกเลยแค่หมด ใช่
นี่คือผ่านไปกี่นาทีแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่เนี่ยยี่สิบนาทีนี่ยังไม่จบไอตัวช่วยเล่นเลย
ใช่ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าเราไปเจาะลึกเอ่อ X mode อะ
เอ อ
X mode แม่ง custom profile custom ซี พี ยู custom RAM
โอ้โห ได้เยอะ
เยอะครับ เยอะเอาง่ายๆว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแล้วอยาก
อืม
custom นู่นนั่นนี่ใช้ไปเลย
ใช่
การเล่นเกม
อ่ะมา
อ่ะ หลักๆที่เราเล่นกันก็จะเป็นเกมบ้านๆอาร์
อ่ะ
วี pubg Call of Duty อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างแบงค์
ครับผม ก็จะแยกเป็น ห้า หมวดหมู่แล้วกันเกมแนว
อืม
โมบ้าเอฟ
ครับ
พี เอส แข่งรถ ฟุตบอล Open World
โอ้โห ครบแล้ว
ครบแล้ว
มันไม่น่าจะมีอะไรหลุดจากห้าหมวดนี้แล้วแหละ เอาอันดับแรกก่อนเลย
<laughs> คือเล่นเยอะมาก อันดับแรกคือเกมแนว โมบ้า
มีอะไรบ้างที่เราไปทดสอบมา
มี rov มี แอล แอล มี Mobile Legends
โอ้โห นี่ครบแล้ว <laughs> ไม่น่าจะมีหลุดจากนี้อีกแล้ว
ผมยังไม่เข้าใจเลยผมทำไปได้อย่างไรเนี่ย ทั้งสามเกมเนี่ยปรับได้สุดทุกเกมแล้วก็เล่นได้ลื่นทุกเกม
อืม
ทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ แล้วก็คือเกมแนวนี้เนี่ยมัน limit ออกไปแล้วว่า map มันแค่นี้มันมีตัวละครประมาณนี้
อืม
มี creep ประมาณนี้ มันก็เลยไม่ได้หนักอะไรมาก
อืม
มันก็เล่นได้ลื่น
อืม
ระยะยาว หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงเนี่ยเล่นได้ลื่นๆเลยครับ
สบาย
สบายแล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วยเกมแนวนี้
คือเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าคุณมี power ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเกมพวกเนี้ยใช้ไปแค่ประมาณแบบ
เออ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ข้อดีอย่างคือเกมแนวเนี้ยคนเล่นเยอะ อย่างช่วงเนี้ยก็มี พี ไอ สิบ ถูกป่ะเออ
ใช่
บางคนเนี่ยอยากจะ cast เกม อยากจะ stream เกม
อืม
ตรงพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง อะครับคุณสามารถเอา
ครับ
ยู เอส บี Type C มาเสียบ แล้วต่อการ capture ออกไปข้างนอกได้ เผื่อใครอยากจะเป็นสตรีมเมอร์หรือ caster เกมแนวนี้ก็สามารถใช้งานได้
ใช่ครับ อ่า ใช่
ถ้าเป็นเกมแนวถัดไปล่ะ
เอฟ พี เอส
อันนี้คือเหมาะเลย
โอ้โห คือผมทดสอบมาสองเกม
เกมอะไรบ้าง
มี pubg กับ Call of Duty นะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันพิเศษเหนืออื่นใดก็คือมันสามารถปรับ เก้าสิบ frame rate ได้แล้ว
ใน pubg
ในขณะที่รุ่นพี่ตอนที่ผม test เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยยังปรับไม่ได้
ROG Phone ห้า Ultimate
ครับ
เปิดได้แค่ หกสิบ
ตอนนั้นนะ
ในตอนนั้น ตอนนี้ไม่ทราบนะครับ
ใช่
อาจจะเปิดได้แล้วเหมือนกันแต่ตัวนี้
ใช่
Snapdragon แปดแปดแปด Plus
ครับ
เปิด pubg เก้าสิบ frame rate ได้
ใช่
เป็นไงบ้างลื่นไหม
โอ้โห ลื่นปื๊ดกึดกาผมชอบทุกอย่างที่ ROG Phone ตัวนี้ทำได้
อืม
Air Trigger ก็ดี
เออ
สีสันหน้าจอก็ดี ขนาดหน้าจอก็ดี
ทัชก็ดี
ทัชก็ดี ที่ชอบที่สุด เสียงแม่งดีมาก
เกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ย โดยเฉพาะยิ่ง pubg หรือว่า Call of Duty ต้องแยกซ้ายขวาให้ได้เพราะถ้าเกิดแยกซ้ายขวาไม่ได้
ครับ ใช่
ตายอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ ถัดไปเนี่ยเป็นเกมแนวแข่งรถ
แข่งรถ อ่ะ เป็นยังไง
เอามาด้วยกันทั้งหมด สอง เกม
เกมอะไรบ้างครับ
ก็คือ Real Racing กับ Asphalt เก้า
อ่า Real Racing กับ Asphalt เก้า
ผมบอกเลยว่า Real Racing เนี่ย frame rate วิ่งเต็มเลย
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบหก เฟรม
อ่ะ
ประมาณนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Red Magic หก เนี่ย
อืม
ไอตัวนั้นเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เฟรม
อืมโอเค
อืมแต่ก็ดูไม่ออกหรอก
ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปก็น่าจะลื่นหมดแหละ
ลื่นหมดแล้วล่ะ เกิน เก้าสิบ ก็ลื่นแล้ว
คือคือ Real Racing เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อ ทุกเจ้าจะเล่นได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ
ถูกต้อง
อย่าง Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ผมอะได้แค่ เก้าสิบ หรือไม่ก็หกสิบ
ครับ
ก็มีนะครับ
ใช่
คือ คือ Real Racing เป็นเกมที่มันจะเลือกมือถือ เกมมิ่งโฟน แล้วมันจะเปิดให้เอง
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างเล่นดีไหม
เล่นดี
ลื่นไหม
ลื่น ภาพสวย เล่นลื่น gyro ดี เอียงซ้ายเอียงขวาดี สมดุลเครื่องดี เสียงดี จะเอาอะไรอีกอ่ะ
คือ Real Racing เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตาม Formula วันสิ่งที่เป็นเสน่ห์ที่สุดของ
<laughs> ครับ
Formula วัน ไม่ใช่ความเร็วเว้ย
เสียง
เสียง
โอ
เสียงมันแบบ โอ้โห มัน้แผดเข้ามาในหัวใจเหลือเกิน
จ้าซะเหลือเกิน
เออเสียงมันแบบ เสียงมันได้อารมณ์ ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
เสียงมันได้อารมณ์มากเวลาเล่น
ใช่ใช่ใช่
Real Racing ใน ในพวก ROG Phone อะไรเงี้ยครับ มันจะรู้สึกดี
ใช่ครับ
กับอีกเกมหนึ่ง
ครับ Asphalt เก้า
เป็นยังไงบ้าง
Asphalt เก้า เนี่ย ถ้า ถ้าเกิดเทียบกับ Snap แปดแปดแปด ทั่วไป ผมว่าตัวนี้ลื่นกว่า
อืม
งงไหม
ไม่งง
เออ
คือ แปดแปดแปด ไม่ใช่ว่าจะเล่น Asphalt เก้า ลื่นทุกตัว
ใช่ รุ่นนี้เนี่ย เอาไปเลย สิบ สิบ
จริงเหรอ
frame rate หกสิบ ตลอด จังหวะชน
คิวแคม
kill cam เลี้ยวซ้าย ติดในตัดกด drift หมุนรอบเอว สามสิบสอง รอบอะไรต่างๆ เนี่ย
<laughs> เออ
ไม่กระตุกเลย
คือ Asphalt เก้า มันโหดขนาดไหน โหดขนาดที่ iPhone สิบสาม Pro Max กระตุกอ่ะ
ใช่ ค้าง
แต่ว่าโอเค อันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยกับแบงค์อย่างหนึ่งนะ Asphalt เก้า
<laughs>
เนี่ยเวลาเล่นกับ ROG Phone ด้วยความที่ gyroscope มันดี
ใช่
นะครับ ดีถึงขั้นที่ว่าแบบเวลาเราอยากจะเอียงอะครับ ถ้าเป็นมือถือทั่วไปเวลาเราอยากเข้าโค้งมันต้องเท
ใช่
อันเนี้ยเล็ม ใช้คำว่าเล็มแล้วกันเล็มนิดๆ
เล็ม ครับ
เออ นิดๆนิดๆนิดๆอะไรเงี้ย มันก็เข้าโค้งให้เราได้ละ
เหมือนพวงมาลัยจริงๆอ่ะเออ
เออมันมีความรู้สึกดี อย่างที่สี่ เกมอะไรแบงค์
ฟุตบอล
อ่ะ ฟุตบอล มีอะไรครับ
มีเกมเดียวเลย เปส สองพันยี่สิบเอ็ด
โอเค เป็นยังไงบ้าง
หลายคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ พี่แบงค์ทำไมไม่เล่นบ้างเนี่ย
คือ คือผมกับแบงค์ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเตะบอลในชีวิตจริง แต่ไม่เล่นเกม
แต่หัวร้อน
เอ้ย แต่ว่าตอนม.ปลาย ไอ้แบงค์เคยเล่นเกมฟุตบอลอยู่นะฟีฟ่าออนไลน์
ฟีฟ่าออนไลน์สาม ตอนนั้น
จริงๆสองอะเราก็เริ่มเล่นกันแล้วแต่ว่าเล่นนิดเดียว
ใช่
คือผมเป็นคนที่เล่นเกมฟุตบอลไม่ได้
ผมก็เล่นไม่ได้
กูตาลาย
หลายคนบอกผมโตมากับวินนิ่ง ผมบอกเลยผมโตมากับมาริโอ
<laughs> ผมโตมากับบัดดี้รอ <laughs> คือแม่งเล่นทุกเกมในร้านยกเว้นเกมฟุตบอล
<laughs>
อย่ามาท้ากู
ใช่
กูเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้จริงๆ
อ่ะแต่ว่านี้ test ให้สำหรับผู้ชม
เพราะว่าเราถนัดมือซ้าย <laughs> ไม่เกี่ยว
ใช่ เกี่ยวอะไรกันวะ
ก็นั่นแหละเกมฟุตบอลเนี่ย หลายรุ่นที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ก็ยังมีแบบทัชบางครั้งมันหน่วงบ้าง บางครั้งมันกดไม่ติดบ้าง แต่ว่ารุ่นนี้หายห่วงได้เลยครับไม่
อืม
มัน มันก็หน่วงนั่นแหละ เกมฟุตบอลปกติมันจะมีจังหวะ
มันหกสิบเฟรมอยู่แล้ว
จังหวะกระชากนู่นนี่นั่นกว่าจะหมุนตัว แต่ว่าถ้าเกิดเทียบเรื่องความหน่วงว่าตัวนี้หน่วงน้อยมาก
อืม ตามนี้นะครับ สายเล่นฟุตบอลก็ซื้อได้
ใช่ครับ น่าจะชอบใช่
คือฟุตบอลเกมฟุตบอลเนี่ย บางคนชอบเสพภาพ
ใช่
โอ้โห แบบอุตส่าห์เปิดได้การ์ดเมสซี่ เปิดได้การ์ดโรนัลโด
เออ วิ่งแบบปั๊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 บ
เอ็มบัปเป้อย่างเงี้ย เออ อยากจะเห็นหน้าชัดๆเฮ้ย
อยากเห็นนักเตะอาร์นอลมาก
ใจเย็นดิ ก็เล่นได้
<laughs> ครับ
นะครับ ตัดไปสุดท้ายละ สุดท้าย
เกมระดับสูง Open World Genshin Impact
Open World เป็นเกมที่เราชอบเล่นกันในคอม
ใช่ครับ
แต่ว่าในมือถือเนี่ยบางคนแบบ เฮ้ย พี่ test ให้หน่อย อยากจะเอาไปขิง <laughs> เป็นยังไงบ้างตัวนี้ครับ
เอ่อผมก็จะ test ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ผมก็อยากจะพูดเลยว่ามันเล่นได้ลื่น
อ่า
อ่า ถ้าเทียบกับ iPad Pro เอ็ม วัน ช่วงนั้นใช่ไหม
อ่า อ่า
Pro เอ็ม วัน ว่าลื่นแล้วนะครับ เจอรุ่นนี้เนี่ยพอๆกัน
จริงเหรอ
เออ ในช่วงต้นๆนะ
อ่า
ก็สักประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยยังเล่นได้ลื่น อัดหน้าจอด้วยก็ยังลื่นนะครับ ผมมีไฟล์ให้ดู
อ่า อ่า เดี๋ยวลองดู
ใช่ แล้วก็ที่ผมรู้สึกแบบชอบมากที่สุดนะ ก็คือต่อให้เครื่องมันจะร้อนขนาดไหนเนี่ย
อืม
มันก็ยังเล่นได้ลื่นๆอยู่ frame rate เนี่ยอาจจะ
อืม
drop บ้างเหลือสัก สามสิบ เหลือสัก ยี่สิบสี่ อะไรเงี้ย แต่ภาพที่มันแสดงผลออกมา มันไม่ได้แบบตาม frame rate อะ
ฉีก
อืมเข้าใจไหม
อ่า
แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดนะครับ
คือ
ร้อนชิบ
<laughs>
คือร้อน ร้อนข้างหลังตรงนี้ ผมรับได้
อ่า
ร้อนมาถึงหน้าจอ ผมรับไม่ได้
เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องความร้อนกันด้วยเอาเป็นว่าสรุปเรื่องของการเล่นเกมก่อน
ใช่ อ่า
ลื่นทุกเกมไหม
ลื่นทุกเกมสำหรับผม
อ่า โหมดในเรื่องของการเล่นเกม
ครบครัน
Air Trigger ใช้งานได้จริงไหม
กดปุ๊บ ตอบสนองปั๊บนะ
อ่ะ โอเค แค่นี้พอ เอาเป็นว่าสายเล่นเกมควรได้
ใช่ ถูกใจสิ่งนี้
ถูกใจสิ่งนี้ครับ ไม่ต้องมาคอยกังวลอยู่แบบ
ครับ
เฮ้ย pubg เปิดได้แค่
อืม
หกสิบ อันนี้ได้เก้าสิบ
ใช่ครับ
เฮ้ยเล่น Genshin กระตุก ไม่กระตุกนะครับ หรือว่า เฮ้ย ปุ่ม Air Trigger มันช่วยเล่นเกมไม่ได้มาก อะไรเงี้ย โอ้โห นี่พี่เล่นไปเลยครับ
ครับ
custom ได้เยอะมาคุยเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนก่อน
ใช่ ครับผมมา
สองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องที่ผมค่อนข้างกังวล
ผมกังวลมาก
ความร้อนกับความแรงมาคู่กัน ร้อนแค่ไหนแบงค์
ผมไม่อยากจะบอกเลยว่าอุณหภูมิสูงสุดที่ผมสัมผัสเขาได้เนี่ย
คือ
หกสิบ องศา
เล่นนานแค่ไหนถึงจะขึ้นมาถึงหกสิบ
หนึ่งชั่วโมง จริงๆเล่นเกนชินสักแบบ ส สามสิบ นาทีอ่ะ หกสิบ แน่นอน
จริงเหรอ ถ้าเล่นเกมแบบบ้านๆอย่างเช่น อาร์ วี อย่างเงี้ย
ไอ้พวกนั้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสาม สี่สิบห้า องศาไม่เกินครับ
หนึ่งชั่วโมง
ใช่
ถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วใส่พัดลมไปด้วย
ครับผม
อุณหภูมิจะขึ้นมาแค่ไหนครับ
ห้าสิบห้า องศา
ห้าสิบห้า องศาจากเดิม
ครับ หกสิบ
ตัวพัดลมอะครับ Aero Active Cooler เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยลดอุณหภูมิ Surface หรือว่าพื้นผิวข้างหลังเนี่ย
ครับ
ได้สูงสุดที่ประมาณ สิบห้าองศา
สิบ
แต่ตัว
อืม
ซี พี ยู จริงๆเนี่ยนะครับมันสามารถลดได้ประมาณ
ครับ
สิบ องศา นั่นคือสูงสุด
ใช่
แต่ใช้งานจริงเนี่ยลดได้จากเดิม หกสิบ
ครับ
ก็เหลือ ห้าสิบห้าครับ
ใช่
อันนี้คือเราเอาตามเรานะ เราไม่ได้เอาตามเลข
อืม
spec มาคุยกัน
ห้าสิบห้านี่คือค่าสูงสุดที่ผมวัดได้นะครับ คือผมจะวัดตั้งแต่โซนข้างหลังตรงนี้ลงมาจนถึงข้างล่าง แล้วก็ที่หน้าจอด้วย
อืม
นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาอุณหภูมิตรงแถวพัดลมตรงนี้อยู่เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ประมาณนั้น
ก็ประมาณ สิบ องศา
ใช่ครับ
ตามที่เขาเคลมมา
อืมอืม
แบตเตอรี่
หลายคนน่าจะอยากรู้ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสไปลองเทียบกับ
ครับ
ROG Phone ห้า Ultimate นะครับ
ครับ
ของ ห้า Ultimate เนี่ยถ้าเกิดเล่นผ่านพัดลมเนี่ยจะลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
เล่นผ่านพัดลม สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นผ่านพัดลมเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็คือดีกว่า Ultimate นิดหน่อย
นิดหน่อย
ถ้าไม่เล่นผ่านพัดลมล่ะ
ไม่เล่นผ่านพัดลมของตัว ROG Phone ห้า Ultimate เนี่ยลดไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตัวนี้
ตอนนี้เนี่ยเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็แบตเตอรี่ใช้งานน้อยกว่านิดนึง
ใช่ แต่ร้อน
ถ้าเป็นผมนะ คือไลฟ์สไตล์ผมคือผมเล่นเกมเบาๆอาร์
อืม
วี pubg
ไม่ต้องใส่พัดลมก็ได้
เออเนี่ยคือไลฟ์สไตล์ผมคือผมเล่นผมไม่เคยใส่พัดลมเลย แล้วผมไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งเล่นทั้งวันเหมือนในแบงค์
ครับ อ้าว เป็นงานของผม
แต่ คือนั่นแหละคืออย่างที่บอกว่าคุณจะต้องรู้ตัวคุณก่อน
ครับ
ว่าคุณเล่นเยอะแค่ไหน ถ้าเล่นเยอะก็ใส่พัดลมเล่น
ใส่พัดลมดีกว่า
ยอมให้แบตเตอรี่มันมันลดไปเถอะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันมีฟีเจอร์เสียบชาร์จแบตแบบบายพาส
อืม ครับ
มีทั้งฟีเจอร์ Quick Charge แบบ หกสิบห้า วัตต์ของมันอะแล้วคุณใช้ไปเลยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวแบตจะเสื่อม เพราะว่ามันเป็นแบตแบบ สอง เซลล์ ตัวนี้ครับ มีฟีเจอร์ Fast Charge
หกสิบห้าวัตต์
หกสิบห้า วัตต์แล้วก็ตัวเซลล์แบตของเขาเนี่ยเป็นเซลล์แบต
ครับผม
สอง เซลล์
Dual Cell
การที่มันเป็นแบตแบบ Dual Cell อะครับหนึ่งละตำแหน่งของ
อืม
Fast Charge เวลาเราเสียบตรงกลางปุ๊บเนี่ยครับ ไฟมันจะเข้าซ้ายขวา มันเร็วขึ้น
ครับ
สอง คือมันปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าเซลล์แบต สอง เซลล์เนี่ยนะครับ มันแบ่งก้อนละ สามพัน มิลลิแอมป์เองศูนย์จนถึง
อืม
หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีเต็มนะครับ
ครับ
แล้วก็ ศูนย์จนถึง เจ็ดสิบ เนี่ยผมจำได้ว่าไม่ถึง สี่สิบ นาที
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ
ใช่
กับอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมเล่าไปตะกี้คือมันมีฟีเจอร์เรื่องของ bypass เวลาคุณเล่นเกมไปแล้วคุณอยากแบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มันใช้แบต
ครับผม อืม
อยากจะให้มันแบบใช้ไฟตรงเหมือนเวลาเราเล่นคอมอะไรเงี้ย
ครับ
คุณเสียบปุ๊บอะครับ มันจะเซตตัวเองเนี่ยให้เป็นฟีเจอร์ bypass อัตโนมัติไม่ต้องกลัวว่าแบบเล่นไปชาร์จไปแบตจะเสื่อม
ครับผม อืม
เล่นไปชาร์จไปเครื่องจะร้อนไม่ต้องกังวลครับ
มันรับไฟโดยตรง
มันรับไฟโดยตรงเลย ค
ใช่คุรับ
ณถอดปุ๊บ มันก็ใช้ไฟจากแบต สุดท้ายเรื่องของกล้อง
ครับ
ROG Phone ห้า กับ ROG Phone 5s นะครับ กล้องเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นคุณภาพที่ออกมา
เหมือนกัน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมให้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ห่างตรงไหน
เออ
แต่ผมใช้งานคือไม่ห่าง
ครับ
ภาพนิ่งกล้องหน้านะครับ สวยใส ผมเคยเอา
อืม
ROG Phone ห้า เนี่ยไปเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro Max ผมอยากจะบอกว่าหลาย ๆ รูปเนี่ย iPhone สิบสอง Pro Max แพ้เว้ย
ใช่
ROG Phone ห้า มีเรื่องของการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ
อืม
เอ่อมุมมองค่อนข้างกว้าง
ครับ
รายละเอียดดีนะครับ กล้องหน้านี่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านเลยนะครับ คือผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องของกล้องเลยเพราะว่ามันเป็นมือถือเล่นเกม
ครับ
กล้องเนี่ยเหมือนกับของแถมมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคืองานวิดีโอกล้องหน้า ตัวนี้กล้องหน้าสามารถจะอัดบันทึกได้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec ถ้าเรายังจำกันได้ ไม่ใช่ Red Red Magic เท่าไหร่
ได้สามสิบ
เออ Black Shark ก็น่าจะได้ประมาณ สามสิบ เหมือนกันนะครับคือสมาร์ทโฟนในเล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่กล้องหน้าไม่ได้ใช้
สามสิบใช่ครับ ใช่
เนี่ยถ่ายแบงค์ดูได้ ใช้ไหมกล้องหน้า
ไม่เคยใช้เลยอย่าว่าแต่กล้องหน้าเลย
เออผมเอง กล้องหลังกูยังไม่ใช้เลย
<laughs> ไอ้ปุ่มกล้องไอคอนกล้องอ่ะผมลบทิ้งไปแล้ว
เออ คือเอ่อคนที่เล่นเล่นเกมจริงจังส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกัน
ใช่ครับ
กล้องหลังอาจจะใช้บ้างแต่กล้องหน้าเนี่ยน้อยน้อยไมโครโฟนมันดีมากครับเสียงชัดตัดเสียงลมดี setting เรื่องของการรับเสียงได้ง่าย
ครับ อืม
วิดีโอ smooth ลื่นดีนะครับผมแล้วก็กันสั่นเยี่ยมด้วยนะแหมใช้ได้เลยนะครับ
ส่วนกล้องหลังครับให้มาทั้งหมด สาม ตัว
ใช่
เป็นกล้องหลังน่าจะเป็นเซตเดียวกันเลยกับ ROG Phone สาม
นี่ไง
นะครับเนี่ยเหมือนกันเลย
ครับ
มีกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านหลักมาให้คือดี
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับ ROG Phone ห้า เมื่อตอนต้นปีเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ
อืม
เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านเป็นเลนส์หลัก
ครับ
หกสิบสี่ ล้านที่มีคุณภาพสามารถจะถ่ายระยะใกล้ๆได้
อืม
เลนส์ Ultra Wide นะครับ มุมมองค่อนข้างกว้าง ไม่ได้กว้างมากนะ แต่ว่ากว้างพอสำหรับใช้งานทั่วๆไปได้
ครับ
แล้วก็เลนส์ macro ห้า ล้านนะครับ เอาไว้ใช้ถ่ายเกสรดอกไม้ ถ่ายพระเครื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใช้งานได้ แต่ว่าหลักๆที่ผมชอบคือเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide อันนี้โอเคเลย เลนส์ macro เนี่ยใช้งานยากนิดนึงตรงที่คุณจะต้องไปเข้าโหมด Pro ของมัน แล้วก็เลือกเป็น macro lens ส่วนงานวิดีโอครับอันนี้เป็นไฮไลท์
ครับ
งานวิดีโอของ ROG Phone ถ่ายได้สูงสุดที่ แปด เค
อ๋อ
สามสิบ เฟรม
ใช้งานได้ไหม
พอใช้งานได้แต่ไม่ได้ดีเวอร์มาก
อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งานก็ โฟร์ เค หกสิบ แล้วกัน
ก็พอแล้ว
พอแล้วนะครับ เลนส์หลัก โฟร์ เค หกสิบ นี่เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ สามารถถ่าย โฟร์ เค สามสิบ ก็ได้
อืม
สามารถจะถ่าย Full เอช ดี หกสิบ Full เอช ดี สามสิบ ก็ได้ในเลนส์หลักนะครับคือเลนส์หลักเนี่ยพึ่งพาได้จริงๆเลย
ครับ
กันสั่นสามารถเปิดปิดได้มีกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์มาให้นะครับแล้วก็เลนส์
ครับ ครับผม
Ultra Wide เนี่ยถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้ ซึ่งดีกว่า Samsung หลายๆรุ่น <laughs> ดีกว่า Oppo Vivo หลายๆรุ่นด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ คือพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะถ่ายได้แค่ Full เอช
Full เอช
ดีสามสิบ
ดี
กัน ตัวนี้ถ่ายได้ โฟร์ เค ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าการ auto focus ก็ยังไม่ได้ฉลาดมาก ถ่ายกลางคืนก็ยังแบบมีย้วยมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับตามสไตล์มือถือเล่นเกมอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันไม่ได้เน้นกล้อง แต่เท่าที่มันทำได้มาเนี่ย มันสำหรับผมนะสำหรับ เกมมิ่งโฟน นะ ผมให้ สิบ สิบ ทั้งภาพนิ่ง ทั้งวิดีโอ กล้องหน้ากล้องหลังสำหรับผมแค่นี้คือเพียงพอสำหรับการใช้งานละ
อืม
หมดละ นี่คือทั้งหมดของ
อ่ะ
ROG Phone 5s ใครอยากจะซื้อนะครับ ก็ก็ลองดูหลายๆคลิป
อ่าใช่ใช่
คลิป unbox คลิปที่เรารีวิวไว้ตั้งแต่ต้นปีอย่าง ROG Phone ห้า อะไรเงี้ย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณมี ROG Phone ห้า อยู่แล้วไม่ต้องอัปเกรดมันเป็นการแบบปรับ
ครับ
minor change นิดหน่อย คนที่ควรจะอัปเกรดสำหรับผมนะ คือคนที่แบบมี ROG Phone รุ่นแรก
สอง
อ่า สอง หรือ สาม
ครับ
นะครับ ถ้า สาม มา ห้า เอส นี่ผมว่าเหมาะเลย เพราะว่ามัน
อืมเข้ามือเลย
เข้ามือมันเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวความแรงของเขาอะไรเงี้ย ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ลองดูรุ่นอื่นนะครับพวกเราไปใช้งานมาอะไรดีอะไรไม่ดีเราซัดให้เต็มที่
ครับ ครับ
แนะนำให้ดูการทดสอบเกมเพิ่มเติมในช่องเกมจ๋า
อืม มาครับ ทำหรือเปล่าเนี่ย ทำแหละ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวถ้าแบงค์มีเวลาว่างเดี๋ยวแบงค์จะสอนใช้งาน
<laughs> ครับ
ROG Phone แล้วกัน เพราะว่าลูกเล่นใน X Mode เขาเยอะ
ใช่ครับ
การ custom อย่างเช่นตัว Air Trigger อย่างเงี้ยครับ ผมบอกเลยว่าแบบ custom ได้เยอะมาก
ละเอียด
เออ เอาเป็นว่าไปดูเองแล้วกัน
ครับผม คือหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าวงการเกมมิ่ง
อ่ะ
มาอีกนิดนึงขอขอหน่อยนะ ไม่ไม่คือหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าวงการเกมมิ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าในโหมดเกมมันมีโหมดอะไรที่เราใช้หรือไม่ใช้บ้างเดี๋ยวก็จะทำคลิปสอนให้ละกัน
<laughs> อ่ะ อ่ะ โอเคได้ครับ แบงค์เป็นแบงค์กับผมนี่สายบ้า เกมมิ่งโฟน
ใช่ครับ
มีทุกยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวลองดูไว้แล้วกัน
ครับ
เนาะ เผื่อใครแบบอยากจะได้เป็นแนวทางในการเอาไปปรับตั้งค่าขอบคุณ
ครับ
asus อีกครั้งหนึ่งขอบคุณแบงค์ด้วยนะครับที่มานั่งเป็นเพื่อนเจอใหม่ในคลิปหน้า
ครับ <laughs> ครับ
มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มา
ครับผม
อยากให้เทียบตัวไหนก็คอมเมนต์มา
ครับ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ